ก่อนเริ่มคลิปนี้ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม ซี ซี เพื่อดูซับไตเติลได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวเกมห่วย Zombitatos นะครับ ขอให้เข้าไปดูก่อนนะครับ เนื่องจากว่าคลิปตัวนี้นั้นเป็นส่วนเสริมต่อจากคลิปตัวนั้นอีกทีครับ คลิกเลยเจ เออ ไหนดูหน่อยสิไอคลิปที่เราทำไว้นี่มันมีคนดูสักคนไหมวะเนี่ย
Wow!
โอ้โห คนดูเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย อืม สงสัยต้องทำอะไรเพิ่มสักหน่อยแล้วฮะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ในส่วนของ chapter สอง นั้น ผมจะขอเลือกเฉพาะส่วนที่ถูกต้องจนจบเกมเลยแล้วกันนะครับ เอ้ย ไม่สิ เรามาลองเลือกทางอื่นที่มันไม่ใช่ดีกว่า <laughs> รีวิวเกมห่วยภาคเสริม Zombitatos ถ้าผมเลือกทางอื่นแล้วมันจะเป็นยังไงกันนะ สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็กลับมาพบกับผมแล้วนะครับเคนจิแมนนะ แล้วก็สำหรับคลิปตัวนี้นะครับ เราก็จะมาลองดูกันหน่อยนะว่า ถ้าเกิดว่าเราเลือกทางอื่นเนี่ย ที่มันไม่ใช่ทางเลือกที่เราเลือกก่อนนะเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยดีกว่ามา เริ่มเลยดีกว่า โอเคนะครับสำหรับฉากนี้นะ ก็ อย่างที่เรารู้กันมาแล้วว่าก่อนหน้านี้เราจะเข้าทางนี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเข้าทางนี้ได้นะครับมาลองเข้าไปดู อืมคลิกอะไรได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ยคอปเตอร์เขาคลิกได้เลย
Nah, my password isn't in this.
มึงหารหัสใต้คอปเตอร์เนี่ยนะ เออ จะว่าไปอย่างน้อยมันก็ดูมีเหตุผลกว่าไอ้รหัสที่มันวางกลางบ้านนะนะ เออ เฮ้ย ตู้กดได้ เดี๋ยวนะ เออ ทำไมกดตู้แล้วมันออกข้างนอกวะ ไม่เป็นไร ช่างมัน ไปกันต่อเลยดีกว่า โอเคนะครับ เราก็มาดูกันว่าคอมเขามีอะไรบ้างนะ เริ่มจากถังขยะไม่ Moonwalk Day Skip อ่า ไฟล์ not found ซะงั้น นี่อะไรไวรัส What the fuck อืมเชี่ยวหูกูแทบแตก ดีนะมันไม่เล่น jump scare ใส่ เออ เออ เอาประมาณ Minecraft Stop working yeah we can do anything อ้าว มันจะมีทำไมวะเนี่ย มีอะไร ดู Start menu นี่อุ้ยมีหมา อะไรวะเนี่ย Why do you need เลยเนี่ย need this need this อ๋อทำไมคุณอ่านนี่ เออไม่ไม่ไม่กวนตีนะ ไม่ตวนตีนะ เฮ้ย shutdown อ๋อ มัน shutdown มาได้นะครับ ไม่อะไร Steam หลังจากที่ผมได้นั่งพิจารณาดูดีๆแล้วนะครับ จึงคิดว่าจะไม่นำช่วงนี้มาเผยแพร่นะครับ เนื่องจากเนื้อหาของเกมที่เจ้าสองหน่อเนี่ยนะ มันทำขึ้นมาเนี่ย มีทั้งการล้อเลียนทางศาสนาและการเหยียดชาติอยู่ด้วย ผมจึงไม่ขอเผยแพร่นะครับสำหรับใครที่อยากดูนะครับ ขอแนะนำให้ลองไปค้นหาดูกันเองแล้วกันนะครับ โอเคปิดไป มีอะไร มีมอ่า อันนี้เราคงได้ดูกันมาแล้วนะ เราลองดูมีมอันอื่นมั้ง อันนี้หมา หมาบ้านเขามั้ง นี่แหละ เมื่อคุณพยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษ แต่คุณเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสแคนาเดียน คือมุกหาอะไรของมันวะเนี่ย ยังคงความงงเหมือนเดิมนะครับ เรามาดู นี่ว่าอะไรเนี่ย next emulator คืออะไรวะ โหลด ROM Super Euro Bro Press Start Error อ่ะต้องมี input อ่ะ เปิด โอ้โห มึงนี่ โอเค อะไรวะ มึงให้กูทำอะไร คืออะไรเนี่ย คืออะไรครับ กูงง โอเค ช่างแม่ง ผมนี่งงกับมันมากนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปต่อเลยแล้วกัน ตรงนี้คลิกไม่ได้ใช่ไหมโอเค ไม่มีอะไรละ ก็หลังจากที่เราหาไอ้นี่นะ เฮ้เสียงดังชิบหาย
Oh shit, there's really a zombie apocalypse. I need to call my friend.
เดี๋ยวมันจะมีช่วง มันจะมีช่วงที่ ใช้มือถือโทรไปนะครับ ก็จะมีให้เล่นได้นิดหน่อยนะรู้สึก โอเคลองดู นอกจาก Angry Bird แล้ว โอเค เราจะไม่กดโทรศัพท์นะ เพราะว่าถ้ากดมันจะไปเข้า chapter สองนะครับ ดูอันนี้ก่อนอะไรเอ่ย อ๋อ นี่เว็บไซต์ ทำหาอะไรไม่ได้เลยนะไม่เป็นไร นี่แหละกล้อง Camera not responding โอ้ กล้องบ้านมันก็เสียอีกแย่จริง นี่แหละ Phone book โอเค
John, you need to come, come over here.
สรุป ก็เป็นอันจบ
There's zombies.
part หนึ่งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าได้ลองดูนะ เดี๋ยวเราลองไปดู part สองกันต่อเลยดีกว่านะครับ สำหรับ chapter สองนะครับ เราจะมาเริ่มไอ้ตรงตัวเลือกเนี่ยนะ ตอนที่ตาแจ็คนะครับ มันไปเจอกับตาจอนนะที่กำลังนั่งคุยขยะอยู่นะนะ ซึ่งในคราวนี้นะครับ เราจะมาลองเลือกอะไรที่มันแตกต่างนะ โดยจะเลือกให้มันทำลายเนี่ยอะไร ทำลายมือถือเพื่อโชว์พลังแห่ง พี ซี Master Race โอ้โห มึงโหดมากเลยนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยซิมึงจะโชว์พลังอะไร
I will destroy your phone.
No!
Jack.
Ah, why did you do that? Ah!
We need to go in this.
ดูท่าตบหน้ามัน โอ้ตายกูหา
We need to go in this building to find some supplies.
Okay.
โอ้ สรุปว่าเนื้อเรื่องดำเนินต่อไปด้วยนะครับเนี่ย ไม่มีปัญหาด้วย โอเค ตอนนี้จะเป็นหลังจากที่เราเข้ามาในห้องห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ตัวเรื่องเนี่ยคือเราจะต้องให้ปืนกับตาแจ็คนะครับ แต่รอบนี้นะครับ เราจะลองให้ตาแจ็คนะครับนำไปดูก่อนนะ อืม ลองดูซิมันเป็นไง
Ah, zombies! Ah!
No, no, Jack. I have no choice. I have to kill you.
I understand. Do it quickly!
เป็นการฆ่าที่สวยงามจริงๆ เออ ผมหมายถึงมันสวยงามจริงๆอะนะ แหมไม่เสยผมก่อนฆ่าด้วยฮะ Fabulous อันนี้จะเป็นช่วงที่หลังจากเราให้ปืนตาแจ็คไปแล้วนะครับ แล้วตาแจ็คเนี่ยก็จะเดินกลับมาหาเราอีกทีหนึ่งเราก็จะถามเราว่า เฮ้ย นายเห็นไอ้นั่นไหม รอบนี้ผมจะลองตอบว่า ฉันเห็นบางอย่างดูแล้วกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่จริง อ่า
Oh yeah, that thing. Not a big deal.
It's a zombie, dumbass!
That?
Ah! Ah! I don't have the choice, John!
เชี่ยเสียงปืนดังชิบหาย เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมมึงฆ่าเพื่อนมึงแล้วมึงยิ้มสะใจแบบนั้นวะ อุ้ยสยองวะ กลับมาที่ตอนเดิมอีกครั้งนะครับ เพียงแต่รอบนี้เราจะตอบว่า เออเราจะถามนะ เราจะถามว่า อายุเท่าไหร่ นายอายุเท่าไหร่ เออ เป็นตัวเลือกที่เข้ากับสถานการณ์จริงๆเว้ย ดูซิมันจะเป็นไง
How old are you?
Ah, don't rape me!
<laughs> คราวที่แล้วฆ่าแล้วยิ้ม รอบนี้แม่งฆ่าแล้วเต้นโชยโอ้ยตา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 ยเอากับมันเอากับมัน เอาหาไปไหน พอเหอะ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ก็เจ้าสองคนนี้เนี่ยมันก็ออกมาจากห้องที่มี zombie ใช่ไหมที่มันฆ่า zombie เสร็จ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยเราจะต้องตอบว่าไปงานเกม แต่เดี๋ยวรอบนี้นะเราจะมาลองตอบกันว่าเราควรจะนอนแทน อันนี้อันนี้ตัวเลือกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราควรจะนอนแทน อ่ะเดี๋ยวลองดูนะว่าเขาจะทำยังไงนะ
You can sleep.
What the fuck is your problem?
ไอจอนนี่กูเห็นหลายรอบแล้วมึงจะหลุดขำตลอดเลยเว้ย
Uh, maybe dumb.
If you're dumb, you don't deserve to live. Smoke weed every day. Ba, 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 ba.
เอิ่มสรุปไอ้ที่มึงเต้นก่อนหน้านี่คือเพลง Smoke Weed เราเหรอ ปกติแล้วเนี่ยตรงช้อยตรงเนี้ยเราจะต้องเลือกว่า ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็จะมีเกฟโผล่มาแล้วก็เฮ้ย Steam Seal อะไรของเขาเนี่ยนะ แต่รอบนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น ฆ่าตัวตายแทน เดี๋ยวตัวเลือกอะไรวะเนี่ยฆ่าตัวตายโอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับแม่งสยองเลย
Give my gun back now.
Okay, why?
'Cause I always keep a bullet in my ass.
What the fuck? Oh, wait, wait.
Hmm?
That's a good shoes.
อะไรคือการที่มึงขโมยรองเท้าเข้าไปแล้วไม่ยอมหยิบปืนกลับวะ โอ้ย สุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของทุกท่านดูกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีคลิปดีๆอย่างนี้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายไปแล้ว